ยังไง
ลุยต่อแมตช์นี้
หรือบี
ร้องจัง
โบปิดปี้
ทำไมเราร้องเพราะจังอะไรเงี้ย
หนึ่งหนึ่งนี่ไปไหนเนี่ย
ไปไหนก็ไป
ไปไหน
ไม่รู้อะ
ครับ
ไปไหนก็ไปตัวละ
ค่ะ
ดิมี่รถไฟดิมี่รถไฟ
กลาง
ดิมี่รถไฟกลาง
มันได้กลางตัดมันได้กลางตัดตัดตัวนี้ครับ
ฐาน
บีมีบีมี
ดิมี่รถไฟกลางดิมี่รถไฟกลาง
สายระเบิด
รู้ได้ไงวะ หนีแล้วโก
โอ้ยเฮียนึกว่าเพื่อนชิบหายซ้ายตัวเคมอซ้าย ห้องซ้ายเออมีอีกตัวมีอีกตัวข้างในอีกตัว
อย่าเพิ่งตาย
อืมเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไกลๆตัวน่ะ
โอ้โหแล้ว
ด่านนี้แหลกอ่ะ
แม่ง มองไม่เห็นเลยฮะ อยู่ไหนวะ
ด่านนี้แหลก
ไม่ไข่ปะทอนนั่นก็แก๊กก็แก๊ก
ฐานมีพี่
รถไฟรถไฟรถไฟ
รีบตายกัน
เห็นละเห็นละ
โอ้ยเฟิร์สไม่ตายกูไม่เล่นแล้วสไนเชี่ย
รถไฟตัวนึงรถไฟตัวนึงแม่ง
อืม อะไรมันติดฟันวะเนี่ยโว้ย ลงกลางให้หมดเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลงกลางแล้วไปเข้าเอให้หมดเลย
โอเคค่ะ ตรงนี้มีตรงรถไฟกลางตัวนึงข้างหน้าตัวนึงแต่เตือนไปมาแล้ว
มีตัว
ตาย
ไปเลยไปไป
หลังหลังหลัง
โอ้ไม่ตายเจ็บสัตว์นี่ไม่เจ็บสัตว์วางดิวางดิวางดิเสาไม้ซ้ายไปเอาห้องซ้าย ไอ้คิเซ่เราอยู่ตรงไหนบอกเพื่อนดิเฮ้ย
เออข้างหน้าตรงนี้มี ใส่ใส่หน้าใส่
ดีไปช่วยกันยิงเออดีไปช่วยกันตายชิบเฮ้ย
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
แบบเดิม
ขอรู้ขอรู้ระเบิด
อืม
เหมือนเดิมโอเค
หลังเข้าหลังเข้า
หลังหลังหลัง
หลังตายหลังตาย
โอเคค่ะ
เขาเขา
วางไหมคะ
วางดิรอแมวเลยเรา
จ้า
Bomb has been planted.
ตำแหน่ง
ทางไอ้นี่ทางทางใต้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  กำลังขึ้นในนี่มาตายเจ็บตายเจ็บตายเจ็บ
เข้าไปแล้วหลุดเข้าไปห้องแล้ว เดี๋ยวคุมห้องห้องให้อยู่ห้องห้องในสุดอะ
โอเคค่ะ
ห้องในสุด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิง
รอบนี้ไปวางรถไปวางรถไปวางรถไม่ไม่ไม่
เข้าไงพี่
ไปไหม หักซ้ายแล้วตรงยาวขึ้นท่อหักซ้ายแล้วตรงยาวขึ้นท่อ ขึ้นท่อเลยนะนั่นแหละไปไป สองคนตามผมมาคนนึงขอคนเดียวตามมาทางขวา
เฮ้ยมียิงแทงมาพี่
มาดิออกมาดิออกมาดิเร็วดิเร็วดิเร็วดิเออไปตามขึ้นไปไล่เก็บให้หมดสวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อย่าเพิ่งวางเพิ่งวางเพิ่งวางอยู่ฐานอยู่ฐานตัวนึง วางได้วางวางได้วางวางได้วางสามร้อยวางได้วาง
ครับ
อยู่ไกลๆตัวนึงวางได้วาง
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
คุมพื้นที่ไว้คุมพื้นที่ไว้คุมพื้นที่ไว้
รถไฟสวนพอดีค่ะรถไฟสวนพอดี
ตายแล้วพี่นิ่มตายแล้ว
มีอีกตัวอยู่โซนบ้านเราเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่ อุ้ยเชี่ยรถไฟจะแดกกูเองเหี้ย
โง่ไม่เห็นเลเซอร์
เจ เจตู
Bomb exploded. Mission success.
ได้เมื่อกี้ยิงถังรอบนี้รถไฟแดกไอ้เหี้ย เหมือนเดิม อยู่กลาง
ยังอยู่ตรงนู้นอยู่หนู
ขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้าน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 มัน
ไว้หลังตัวนึง
ขึ้นบ้านมันขึ้นบ้านมัน เดี๋ยวดักไว้ให้เดี๋ยวดักไว้ให้ขึ้นไปเลยไปบ้านเลยไปเอเลยอ้อมเอเลยเดี๋ยวผมดักเอง ไอปอไม่ตายหลังเจ็บแล้วหามาที่คนนึงไอปอโดนควันตาย ไปวางเลย ดักไว้คนนึงนั่นแหละเคมอดักไว้เคมอดักทางบ้านไว้
รถไฟรถไฟตรงนี้มา
ดูห้องลกให้
เจ็บเจ็บ
ข้างหน้ามาหน้ามาหน้ามารถไฟกลางมา รถไฟกลางข้างหน้ามา หน้าหน้ามาข้างหน้าตรงบันได ตรงกลาง
เฮ้ยหลอนมาแป๊บนึงแป๊บนึง
พร้อมถ่วงเวลาปาแก๊สปาแก๊ส
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ปาแก๊สไอตัวข้างบนเลือดห้ารอปาแก๊สรอปาแก๊ส
หน้าสองหน้าสอง
แก๊สเลย
เอาพี่โดนไหมน่ะ
ถึงมาถึง
ถึงถึงอยู่
เราปาตั้งกี่วิอ่ะ
สิบห้า
สิบ
ไม่ทันไม่ทัน
สิบหก ไอ้นั้น
Bomb exploded.
ขึ้นปุ๊บฉีกขวาลงกลางเข้าเออ๋อไม่ใช่กดปุ่มเลยไม่ติดไปเลย
Mission success.
ไม่เห็นมีตัวมาดักนะไปเลยไปเลย
มีดักอยู่ หลัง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 
หลังเข้ายิงแล้ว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  โอ้ยคิดแคทยิงไกลสัตว์
เข้าไวเลยเร็ว
มีตัวนึงมีตัวนึง
บ้านมาไททันเจ็บ
เออ โอ้ยของข้า
ไป
พี่ไททันก็เจ็บนะ
ๆมาแล้ว ขวา
Bomb has been planted.
ขวามา
โอ้โหไอ้เฟิร์สยัดเค อื
Bomb defused.
ม แผนเดิม คือไปไวแล้วทะลักไปเลย ไหลไปเลย
Mission fail. Okay, let's go.
ซ้ายซ้ายมี
แตกหนึ่ง
คราวนี้มีสามตัวสามตัวสามตัว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไอ้เฟิร์สอยู่ไอ้เฟิร์สอยู่รถไฟเฟิร์สอยู่รถไฟวางเลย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 
ไปแล้ว
เฟิร์สอยู่ B เฟิร์สอยู่ B อยู่ B ตัวเดียวเลย
เดี๋ยวระวังให้ระวังให้
ขึ้นไปดักข้างบนไว้เอาชัวร์ๆไว้
Bomb has been planted.
หน้ามา
สวย ขึ้น ตรงฉีกเข้าท่อ รอบนี้เล่นรถไฟวางบี ถ้ามันเยอะก็ขึ้นบ้านมันเคลียร์ให้ได้ ระวังจะมีตัวดันมาตัวหนึ่งคิดวี
สองตัวขวาสองตัวขวาสองตัว
ระเบิดระเบิดระเบิด
เปลี่ยนแผนไหม
เดี๋ยวหลังมาเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนขึ้นมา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  ไปไว้หน่อยไปไว้หน่อยไปไว้หน่อย โอ้โหเฮียมาดักเลยสัสโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
รู้อ่ะ
เอ็ดเค อ้าวยังไงล่ะเนี่ย อืม กระพริบกระพริบคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเงิน โอ้ยเหี้ยไม่เป็นพอยด้วยศาสตร์มันให้ล้านบาท ได้รับเงินหนึ่งล้านบาทพร้อมโค้ดบาเลต
เอาเลยพี่ เอาเลย
เพียงคุณส่ง ไอ ดีและพาสมาเราจะส่งไปภายในสองสองอะไรสัตว์แค่นี้นะมึงพิมพ์ยังพิมพ์ไม่หมด
สองปี
ภายในสองปีนะ โอเค โอ้นี่ก็เป็นผู้โชคดีเลยรับล้านบาทเลยเนี่ย แจ่มไปเลย
วันนี้วันอะไรอะพร้อม วันที่เท่าไหร่
จัด
ฮะ
วันที่หก ตอบแทน
เจ็ดแปด วันพุธ ของมันเอาออกวันไหนอะ วันพุธเหรอ
พรุ่งนี้อ่ะ
อย่าไปแคร์เดี๋ยวแล้วก็มาใหม่
พรุ่งนี้ไหมเหรอ
เดี๋ยวก็มีของเฟซใหม่มาไม่ต้องสนใจ
<laughs>
เด้งเลยครับ
ให้ดูไหนอ่ะ
ไปเข้ารถไฟกลาง คุมจากทุกทางจากรถไฟกลาง ตรงไหนเจอแล้วบอกดิ
บีบีบีสองค่ะบีสองบีสอง
ยังไม่เห็นเลย
บีเลยยกเลย
บีสองบีสองบีสอง
โอเคโอเค
บีที่ยังคงมีชีวิตอยู่เหลือสองคนค่ะเจ็บเจ็บคนหนึ่ง
รถไฟอะไรวะเนี่ย
Bomb has been planted.
รถไฟรถไฟสอง
พี่ดิมเจ็บมาพี่
อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ซ้าย
เอ้า
ซ้ายซ้าย
แล้วอีกคนเราหายไปไหนอะ
ตายแล้ว
ฮะไม่เราทีมเราสี่คนอะอีกคนน่ะ
เด้งครับ
Okay, let's go.
แล้วเข้าเกมยังเนี่ย
เข้าแล้ว
บีค่ะ
ไม่อีกแล้วไม่เผื่อได้ไงวะ
ลานเอเอลานบี
ดันขึ้นบ้านนี่กำลังดันขึ้นบ้าน
พี่เฟิร์สตาย
Bomb has been planted.
เอค่ะ
เอเอ
เอ๊ะ ดันขึ้นบ้านไม่มีเยอะ
หน้าเอมีตัว
อืมเอเอเอตัวนึง
ประตูเอเจ็บพี่พอเจ็บพี่พอเจ็บ
รอทวงทวง ไอ้งอไอ้เชี่ย
ระเบิดมา
All right, let's move out.
เข้าเกมนานจังวะเข้าห้องยังเนี่ยฮะ ฮัลโหล
เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว
สาวน้อยหันซ้ายขึ้นมาหันซ้ายขึ้นมา ดันดันสาวน้อย
เรียบร้อยฮะ ทิ้งเออ่ะ
แตก
ขวาสองขวาสอง
อืม
ไปตรงนั้นสองตัวเลย
ดันขึ้นมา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 
อีกตัวอีกตัว
ตายอยู่เอนะ
ขึ้นบ้านไปแล้วขึ้นบ้านไปแล้วดันขึ้นไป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  หนีแล้วหนีแล้วซ้าย
เจ็บเจ็บมากพี่
โอ
อื้มผมว่าเจ็บอยู่นะ
ยเจ็บไอ้สัตว์โดนอีกสองนัด รอดักเอาเล่นเอง หลังหลัง ด้านหลังเออทางนั้นแหละไม่ใช่โว้ยหลังหันหลังเออเข้าจุดวางไปแล้ว โดนแดกแน่มึง
ใส่หน้านะ
วางแล้ววางแล้วซ้ายซ้าย
อยู่ทางนั้นแหละอยู่ทางจุดวางอย่าโลกดิ อืมปิดมุมตัวเองเยี่ยมไปเลย เอาเอาเอา เอาจะทำอะไรก็ทำอ่ะ
อื
เอ้า
ม
เออ
เอาเรื่อง
มึนจังวะบอกหลังบอกหลัง จับไปแกงแดก
เอาก็มันมีหลังได้ตั้งหลายทิศทางแน่
หลังก็คือข้างหลังไงแยกซ้ายขวาหน้าหลังไม่ออกหรือไง
แยกออกฮะ
จับแกงแดกให้หมดโอ้โอ้ กลางตัดระวังใครอยู่กลางระวังสวยไอตัวตัดตาย
ตายตาย
นั่งร้านนั่งร้าน
ไฟโดนไฟกลางบันไดกลางตัวนึงบันไดกลางบันไดกลางพร้อมซ้ายซ้ายซ้าย
เคเค เอา
รู้สึกเหมือนเอเข้าค่ะ
จ้า
ไปเอเลย โอ้ยเฟิร์สเจ็บไอ้สัส นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตัวนึงเจ็บเจ็บไอ้เฟิร์ส โอ้โหนัดเดียว
นี่ล่าสุดอยู่บันไดกลางบันไดกลาง
สาวน้อยรอสาวน้อยรอรอไว้รอไว้นะรอเลย ยิงสิลูก โอ้ย
ตกใจ
ด่าก่อนด่าก่อนปากดีปากดี สาวน้อยรอ เอาดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลย
นั่งร้านค่ะนั่งร้าน
ดันมาแล้วแตก
อืม
ตัวระเบิดตัวหนึ่ง
มีอีกตัวไอ้
มาค่ะนะดันมา
ตาย
เหี้ยระเบิด
ดันมาดันมา
อีดีมตาย อื้อหือ
ตายหมดตายหมดเคลียร์เคลียร์เคลียร์
บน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 บ้านบนบ้าน
ไล่ไปเลยสามน้อยกลับเอไปสามน้อยกลับเอไปสามน้อย
โอเคค่ะ
อันดับพอเออ ตัวหนึ่ง
เอาหลังหลังตัว
ข้างหลัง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  ตาย
สวย
กลางระวัง
ตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง บนพี่ดีมบนพี่ดีมบนบนพี่เฟิร์สตัวหนึ่ง
คนท่อคนท่อ
ในท่อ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 
บันไดกลางบันไดกลาง
เฟลง้อเจ็บเฟลง้อเจ็บ
ข้างๆพี่เอาไว้
โอ้ไม่ทันเปลี่ยนแม็กเมื่อกี้อืมหือ
หลัง
นั่งร้านตัวหนึ่ง
โหมุม
โอ้
โอ้ยจะเล่นไงวะเนี่ย
มึงจะเอาเคไปวัดเขาเหรอเนี่ยเอาเอาเออเออเออเอาเอา
เดี๋ยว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 
บายบายบึ้ม
อุ้ยระเบิดอืมไม่ดู
อืม
ขอโทษ
อื้อหือ
ไป
ไปเอามันไปเวลาอย่าให้มันยื้อ มันยื้อเราแพ้มันยื้อเราแพ้ มันยื้อเราแพ้ปาระเบิดได้เราเราแพ้นะ
ไปแปดวิ
เราทันเราทันเราทันไป อะ
ขอโทษนะ
โอ
ถ้าเหลือสิบ
้
เก่งเล่า
ดักแบบเดิม เมื่อกี้สาวน้อยที่วิ่งไปรถไฟเออไป วิ่งไปดักบีเหมือนเดิมสาวน้อยไป
โอเคค่ะ
แตก
ไปกลางสอง
ตายตาย
ถอยออกมา
พร้อมอยู่ไหนอะ
คุมท่อไว้คุมท่อไว้ไอ้
ก็ตาย
ดันท่อมาไอ้เกมมาดันท่อมาอยู่นี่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 
อยู่ฐาน อันนี้อันนี้
สวย เหมือนเดิม
ดันเอเอเอ
สามไอ้สามแยก
ท่อท่อ
มาแล้ว
ระวังสามแยกระวัง
ท่อ
เรื่องง้อเจ็บ
ไปกลางสองในกลางสอง
แต่ยกเอนะยกเอ
เอแล้วไปเอแล้วสองตัว เอแล้วสองตัวครับ
โอ้ชิบหาย
โอเค
สองนะ
โอ
เอที่วาง
วางเอตัวหนึ่ง
้ย รอบนี้เราแห่ไปสามแยกแห่ไปสามแยก
ค่ะ
Okay, let's go.
ไปดักตรงสามแยกอะไปดักตรงสามแยก ดักมาตรงสามแยกอะ
ทำไมมัน <coughs> มันในกลางเยอะ
อุ้ยตรง
นั่งร้านนั่งร้านเยอะแยะเลยค่ะ
ร้าน ร้านเยอะ
เอแล้วตัวหนึ่งไปเอแล้วตัวหนึ่ง
ใส่
โอ้ยหลังไปเอหมดแล้วไปเอสองตัวสาม
อืมคิดร้อยเมตรอีกแล้ว
โอ้โห
รถไฟกลางค่ะ
หน้ารถไฟหน้ารถไฟเห็นมั้ยน่ะ
รถไฟกลาง
อีกคนไปยิงเร็วอีกคนเร็วเร็วอีกคนเร็วเร็วเร็วขวาขวาโอ้ย
Bomb has been planted.
ขวาตัวหนึ่ง
เออเออเออ
โอ้ยกลัว
โอ้ยทำไมแต่ต้องมาอยู่ตรงนี้ทุกครั้งเลยวะ
เออ ไปไปมอบลาก่อน เป็นแกงกระต่ายซะเถอะ ขวาตัว
ตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวอีกตัวเอารอให้รอให้รอให้รอไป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 ล่าไปล่าไปดิไปดิไปไปล่าอย่ายื้อไปล่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
จบเลย ถ้าแม่งมาปาควันเนี่ยเห็นไหมแล้วก็กู้ไม่ได้ไง
ขวามา
มาแล้วกู้ไม่ได้
ขวามา
เอ้า
ไปล่าไม่ต้องกู้แล้วโธ่เอ้ย
โอ้ยค้าง
Bomb exploded.
เนี่ยรู้หรือยังเหลือคนเดียวไปล่าถ้าปล่อยให้แม่งยื้อมันก็ปาควันยังไงก็กู้ไม่ได้ ตัดสินใจช้าก็เป็นแบบเมื่อกี้อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะก็ซ้อมกันในด่านโบชิตี้ นะก็
User joined your channel.
เจอกันในคลิปหน้านะ
ไหวไหมคะ ด่านสัตว์เรา
ไหวโพง